หญิงปลอมตัวและหนีการแต่งงาน เสียงเพลงดรามาติกเบาๆ เนีย หญิงสาวผู้เบื่อหน่ายกับแรงกดดันจากครอบครัวเรื่องการแต่งงาน เธอสวมชุดผู้ชายเพื่อหลบหนีออกจากบ้าน เธอพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ถูกบังคับให้แต่งงานอีกต่อไป วันนี้ฉันจะตัดสินใจชีวิตตัวเอง คนรอบข้างเห็นเธอและแปลกใจเพราะคิดว่าเธอเป็นผู้ชายจริงๆ ซีน 2 CEO พบเนียครั้งแรก เนียซ่อนตัวในคาเฟ่แต่ CEO อิฟรานก็เข้ามา อิฟรานสังเกตเนียด้วยรอยยิ้มและความสงสัย เนียพยายามปิดบังตัวตนที่แท้จริง แต่มีบางสัญญาณที่ทำให้อิฟรานรู้ อิฟรานพูด ฉันรู้ว่าคุณกำลังปิดอะไรบางอย่าง เนียตกใจแต่ยิ้มแล้วตอบ ฉันเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาค่ะ ซีน 3 ความจริงถูกเปิดเผย วันหนึ่งอิฟรานเข้ามาหาเนียในออฟฟิศและพูดว่า ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นผู้หญิงและทำไมคุณถึงปลอมตัวเป็นผู้ชาย เนียตกใจหัวใจเต้นแรง เธอคิดว่า ตอนนี้ความลับของฉันถูกเปิด ฉันไว้ใจเขาได้ไหม ซีน 4 การขอแต่งงานแบบเซอร์ไพรส์ อิฟรานคุกเข่าต่อหน้าเนียพูดว่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นใคร และฉันอยากให้คุณอยู่ในชีวิตฉันตลอดไป คุณจะแต่งงานกับฉันไหม เนียตาเบิกกว้างทั้งตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน เห็นเหตุการณ์นี้ตกใจและประทับใจ ซีน 5 การต่อสู้กับหัวใจและการตัดสินใจ เนียฟังเสียงหัวใจตัวเองและคิดว่า ฉันทำทุกอย่างเพื่อหนีการแต่งงาน แต่บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมกับคนที่ใช่ อิฟรานจับมือเนียทั้งสองยิ้มอย่างมีความสุข ซีน 6 จบแบบโรแมนติกและมีความสุข เนียเผยตัวตนที่แท้จริง อิฟรานและเนียหัวเราะด้วยกันกล้องค่อยๆ fade out พร้อมเสียงเพลงโรแมนติก เนียคิดว่าการตัดสินใจในชีวิตบางครั้งนำเรามาสู่เส้นทางที่ถูกต้องโดยไม่คาดคิด Cliffhanger Hint สำหรับ EP 2 ครอบครัวรู้เรื่องความลับและแรงกดดันยังคงอยู่ คู่แข่งทางธุรกิจของ CEO อาจสร้างอุปสรรค เพื่อนของเนียตกใจเมื่อรู้ความจริง คาเฟ่กลางเมืองแสงสลัวเล็กน้อยมีเสียงเพลงเบาๆแนวดราม่า เนียนั่งอยู่มุมหนึ่งของคาเฟ่ ปิดบังตัวตนด้วยหมวกและแว่นตาดำ เธอพยายามไม่ให้ใครสังเกตแต่ CEO อีฟรานผู้บริหารหนุ่มระดับสูงบังเอิญเดินเข้ามา อีฟรานสังเกตเนียจากระยะไกลเขามีรอยยิ้มเล็กๆผสมกับความสงสัย เขานั่งโต๊ะตรงข้ามและพูดอย่างใจเย็น ฉันรู้สึกว่าคุณกำลังปิดบางอย่าง บางทีคุณอาจไม่ใช่คนที่คุณแสดงออก เนียหัวใจเต้นแรงพยายามยิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงสบายๆ ฉันเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาถ้าไม่มีอะไรซ่อน อีฟรานเพ่งมองเนียสักพักเขาสังเกตท่าทางและสายตาที่แอบกังวลของเธอ เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ บางทีคุณอาจคิดว่าฉันไม่รู้ แต่ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว เนียตกใจเล็กน้อยแต่พยายามเก็บความประหม่า เธอคิดในใจ เขารู้จริงๆ หรือแค่กำลังล้อเล่น ถ้าเขารู้ความจริง ฉันจะทำอย่างไงดี ฉากจบด้วยการซูมเข้าใกล้สายตาเนียที่มีความกลัวปนความตื่นเต้น เสียงเพลงดรามาติกสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้ผู้ชมรู้สึกลุ้นและอยากติดตามต่อ เนียนั่งอยู่มุมหนึ่งของคาเฟ่ เธอสวมหมวกและแว่นตาดำปกปิดตัวตนอย่างมิดชิดเสื้อเชิ้ตและกางเกงผู้ชายทำให้เธอดูเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดาแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและความตื่นเต้นใจเต้นแรงทุกครั้งที่มองรอบๆ เธอจิบกาแฟช้าๆพยายามทำตัวนิ่งแต่หัวใจของเธอกำลังเต้นเร็วอย่างผิดปกติ ใครจะคิดว่าการหนีการแต่งงานจะทำให้เธออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ขณะนั้น CEO อิฟรานผู้บริหารหนุ่มสุดหล่อและเต็มไปด้วยความสง่างาม เดินเข้ามาในคาเฟ่แสงแดดสาดเข้ามาผ่านหน้าต่างทำให้เขาดูเหมือนพระเอกในหนังโรแมนติก เขาสังเกตเห็นเนียทันทีใบหน้า เธอซ่อนอยู่ใต้หมวกและแว่นตาดำ แต่บางอย่างในท่าทางของเธอดึงดูดความสนใจของเขา อิฟรานเลือกนั่งโต๊ะตรงข้ามเนีย ใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยแต่ก็ยังคงยิ้มอย่างใจเย็น คุณมาที่นี่บ่อยหรือเปล่า หรือแค่หลบอะไรบางอย่าง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงความสนุกและความแน่วแน่ในเวลาเดียวกัน เนียสะดุ้งเล็กน้อยแต่พยายามยิ้มตอบ ฉันเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาข้าไม่มีอะไรซ่อน เธอพูดอย่างสั่นๆแต่พยายามให้เสียงฟังนิ่งที่สุด อิฟรานเพ่งมองสายตาและท่าทางของเธอ เขาสังเกตว่ามือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อจับแก้วกาแฟ และหมวกของเธอเอียงลงต่ำเพื่อปิดหน้าเล็กน้อย เขาค่อยๆพยักหน้ารอยยิ้มของเขาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจผสมความท้าทาย บางทีคุณอาจคิดว่าฉันไม่สังเกต แต่ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว อิฟรานพูดน้ำเสียงเขาแน่วแน่แต่ก็อบอุ่น เนียรู้สึกหัวใจเต้นแรงมือของเธอเกร็งจนแทบไม่อยากถือแก้วกาแฟ เธอคิดในใจ เขารู้จริงๆ หรือเขากำลังล้อเล่น ถ้าเขารู้ความจริงฉันควรทำยังไงดี เพื่อทำให้ซีนดูยาวและดราม่า cinematic มากขึ้นผมแนะนำให้เพิ่มslow motion ขณะทั้งสองสบตากันใบหน้าของเนียแดงระเรื่อและสายตาของ CEO เต็มไปด้วยความสนใจและความสงสัย อิฟรานวางมือบนโต๊ะใกล้เนียเล็กน้อย แสงแดดสาดเข้ามาทำให้เห็นความ contrast ระหว่างชุด casual ของเนียและชุดสูท formal ของเขาอย่างชัดเจนทุกอย่างดู cinematic และดราม่าเต็มๆ คุณมาที่นี่เพื่อหนีอะไรหรือเปล่า อิฟรานถามอีกครั้งคราวนี้น้ำเสียงของเขาจริงจังมากขึ้น แต่ยังอบอุ่น เนียกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามหายใจลึกๆเธอตอบ ฉัน แค่ อยากหาที่สงบสงบค่ะ ระหว่างนั้นเธอสะดุ้งเล็กๆ เมื่อแก้วกาแฟเกือบหล่น อิฟรานยื่นมือมาอย่างสุภาพช่วยประคอง ระวังนะครับ เธอมองหน้าเขาหัวใจเต้นแรงจนแทบจะพูดไม่ออก อิฟรานยิ้มมองอย่างลึกซึ้งเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเธอทุกอย่าง ทั้งความกลัวความอายและความตื่นเต้น เพื่อเพิ่มดราม่าให้ซีนยาวขึ้นสามารถใส่ flashback สั้นๆ ระหว่างที่เนียมอง CEO เธอนึกถึงวันที่เธอใส่ชุดผู้ชายครั้งแรก นึกถึงความกังวลเมื่อหนีการแต่งงาน เสียงในใจเธอพูดว่า ฉันจะทำยังไงดี ถ้าเขารู้ความจริง อิฟรานเอียงคอมองเธอด้วยสายตาแบบจับผิดเล็กๆ และพูดต่อ บางทีคุณอาจคิดว่าฉันไม่รู้ แต่ฉันเห็นทุกอย่างแล้วจริงๆ เนียเริ่มรู้สึกใจสั่นเธอพยายามไม่ให้ใบหน้าแดงแต่ความจริงอยู่ในสายตาเธอเต็มๆ